ผักเคลสองต้นนี้นะคะ ใช้ช้อนควักให้เป็นหลุมค่ะ แล้วก็ปลูกผักเคลลงไปเลย บีบดินนิดนึงให้แนบกับลำต้น อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น้ำที่แช่น้ำ น้ำที่ใส่น้ำยาเร่งราก แช่กิ่งผักเคลเมื่อกี้นะคะ แช่แขนงผักเคลเราก็ลดลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลยนะคะ บำรุงดิน ได้แล้ว แล้วก็รดน้ำ นำผักเคลไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะ นำผักเคลไปวางไว้ในร่มจนกว่าผักเคลจะติดราก เราค่อยนำ